ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາເລົາຕອກສານໄຊ ໄຊໃສ່ປາ ໄຊດັກປາຕາມພາສາບ້ານນອກບ້ານນາເຮົານີ້ລະ ໄມ້ຕອກຊັ້ງເອົາຍາວປະມານເມັດເຄິ່ງ ເຮົາກໍເອົາມາຜ່າ ມາຈັກເປັນເສັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາເຫຼົາແບບນີ້ ການເຫຼົາຕອກຊັ້ງສານໄຊແມ່ນເຫຼົາໃຫ້ເປັນລັກສະນະກົມຄືເມັດໝາກແຕງ ເຮົາເຫຼົາໄດ້ຫຼາຍໆເສັ້ນ ປະມານເຈັດສິບເສັ້ນ ຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ໄຊໃຫຍ່ເຮົາກໍເອົາຫຼາຍເສັ້ນ ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດສານໄຊແບບລະອຽດທຸກຂັ້ນຕອນ ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ບັດນີ້ເຮົາມາເຫຼົາຕອກສານ ຕອກສານນີ້ເຮົາເອົາຍາວກໍໄດ້ ເຫຼົາໃຫ້ມັນນ້ອຍ ນ້ອຍໆກົມໆ ມາເລີ່ມຕົ້ນກໍ່ກັນເລີຍ ເຮົາໄດ້ຕອກສອງເສັ້ນ ມາແປະໃສ່ທາງຫຼັງຂອງກົງ ກົງນັ້ນເຮົາກໍເອົາກວ້າງປະມານໜຶ່ງຄືບເນາະ ຢາກໄດ້ນ້ອຍໃຫຍ່ໆເຮົາກໍເຮັດເອົາ ເອົາຕອກຊັ້ງມາເສັ້ນໜຶ່ງ ສານເຂົ້າໄປ ສານເຂົ້າໄປຕາມຫວ່າງຕອກສອງເສັ້ນທີ່ເຮົາໃສ່ຫຼັງກົງນັ້ນເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍບິດພັບ ລອດເຂົ້າໄປໃນກົງ ແລ້ວກໍບິດກັບຄືນ ມາສານໃສ່ຕອກສອງເສັ້ນນັ້ນຄືເກົ່າ เบิ่งละเอียดอีกเทื่อหนึ่ง เฮาได้ตอกมาสานเข้าในตอกสองเส้นนั้นเนาะ สานเข้าไปแบบนี้ แล้วก็บิดลอดกง แล้วก็บิดกลับคืน คันเฮาบ่บิดมันสิหักเนาะ บิดกลับคืน แล้วก็เอามาสานใส่ตอกสองเส้นนั้น ทางหลังกงนั้น แบบนี้คือเก่าพี่น้อง แล้วก็เอาเส้นใหม่เข้ามาสานใส่ แล้วก็บิดลงมาลอดกงนั้น แล้วก็บิดกลับคืน บิดกลับคืนในนี้พี่น้อง บิดกลับคืนแล้วก็สานใส่ตอกสองเส้นถึงหลังกงนั้น มันก็จะออกไปทั้งสองส่วนแบบนี้ เอาตอกเส้นใหม่มาอีก มาสานเข้าใน ว่างกลางของเส้นตอกสองเส้นถึงนั้น แล้วก็บิดลอดกง ขึ้นมา แล้วก็บิดกลับคืน ค่อยๆบิดเนาะ ยันมันขาด ยันมันหัก แล้วเราก็เน็บเข้าไปในตอกสองเส้นนั้น เห็นลักษณะนี้ไปจนอ้อมพุ่นล่ะพี่น้อง ถือว่าเราเฮ็ดอ้อมกงแล้วพี่น้อง อ้อมจอดกงแล้วแบบนี้ อันนี้เรามาสาน การสานนี้แม่นเราเอาตอกสานที่เราเกี่ยมไว้นั้น ตอกที่เราเหลาเป็นเส้นน้อยๆนั้น สานนี้แม่นสานลายสาม แบบไผ่กาวลายสาม ยอสามเส้น ข้ามสามเส้น ลอดสามเส้น หมายความว่าขึ้นสามลงสาม เป็นไผ่กาวแบบลายสาม รายละเอียด จะบอกตื้ม เกี่ยวกับวิธีเริ่มต้นไผ่กาวสามเส้น บอกละเอียดท้ายคลิป แล้วทางปากแล้วเราก็มาสานทางก้น สิเริ่มทางใดก่อนก็ได้ อันนี้เราก็มาสานทางก้นของใส่เราก็มาสานลายสามคือเก่า ไผ่กาวลายสามคือเก่า ขึ้นสามเส้นลงสามเส้น มาสังเกตเบิ่งในนี้พี่น้อง ความสามเส้น ยอสามเส้น สังเกตเบิ่ง แต่ละเส้นเกี่ยวกันไป แต่ว่าแต่ละเส้นนั้นต้องได้ขึ้นสามเส้นลงสามเส้น สานผิดบ่ได้เลยพี่น้อง สานผิดแล้วแม่นสานบ่เข้า เนาะ ต้องได้แก้ถ้าเฮาหลงไปข้ามสี่เส้น หรือว่าข้ามสองเส้น มันก็จะบ่ถูกเนาะ สานบ่เข้า จะบ่เป็นลายของมัน สังเกตเบิ่งถ้าเฮาสานผิดสานบ่เข้าหรือว่าข้ามสองเส้นหรือข้ามสี่เส้น เฮาต้องแก้ แก้ไวๆเนาะ สานไปก็บ่ได้บ่ถูก เฮาสังเกตเบิ่งเอาเส้นกลางนั้นสานไปก่อน ข้ามสามเส้นยอสามเส้น และเอาเส้นอยู่หลังสานไป ข้ามสามเส้นยอสามเส้น แล้วจะเห็นเป็นเส้นอยู่กลางอีกคือเก่าเนาะ แล้วเราก็เอาเส้นอยู่กลางให้เป็นตัวเดินไปก่อน ข้ามสามเส้นลอดสามเส้น ไปในนี้ และจะมาเห็นเส้นอยู่ทางหลังที่ว่ามันยังไกลหมู่นั้น เป็นเส้นที่สามนั้น เราก็สานเข้าไป ข้ามสามเส้นลอดสามเส้นคือเก่า ข้ามไป แล้วมันจะไปเป็นตัวกลาง ในเมื่อมันเป็นตัวกลางแล้วเราก็ต้องเดินเอามันต่อไปอีก หมายว่าเอาข้ามเส้นที่หนึ่งนั้น แล้วก็ไปสานเป็นลายสาม เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องสังเกตเส้นทางหน้านี่เป็นเส้นที่หนึ่งออกมาบนนี้เนาะ เส้นที่สองเส้นทางกลางออกมาบนนี้เนาะบนนี้ และเส้นที่สามเส้นสุดท้าย รายละเอียดเรามาเบิ่งเส้นที่หนึ่งมันออกมาบนนี้เนาะ เส้นที่สองออกมาบนนี้ เส้นที่สามออกมาบนนี้เนาะ แล้วก็แต่ละเส้นจะข้ามสาม ข้ามสามลอดสาม แต่ละเส้นข้ามสามลอดสามแบบนี้และหลังจากเส้นที่หนึ่งออกมานี้เนาะ เส้นที่สองเส้นกลางออกมานี้จะเต็งสองเส้น เส้นที่สามออกมาเครื่องกลางนี่มันก็เต็งสองเส้นคือกัน ออกมานี่เนาะ ออกมาก็เต็งสองเส้นคือกัน ออกมานี่ก็เต็งสองเส้นคือกัน แต่ว่ามันเป็นลายสาม เรามาเบิ่งมันออกนี่มันมันออกมาเต็งสองเส้น แต่ความจริงแล้วมันเป็นลายสาม เราเอาเส้นกลางนั้นสานก่อนพี่น้องเอาข้ามเส้นที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ข้ามเส้นที่หนึ่งของตอกสาน แล้วก็ขึ้นสามลงสาม ขึ้นสามลงสามไปเนาะ เอาเส้นอยู่หลังโม่สานไปอีก ข้ามสามยอสาม เรากวดคืนว่าขึ้นสามลงสามแท้บ่ เราเอามือชี้ไปเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันแม่นแล้วเราก็สานต่อไป การเริ่มต้นสานทำอิฐ การเริ่มต้นแบบละเอียดแม่นเฮาก็เอาตอกสานมาสามเส้น แล้วก็เสียบลงไป เส้นที่หนึ่งแล้วก็บาสองเส้นแล้วเสียบเส้นที่สองลงไปแล้วก็บาสองเส้นแล้วเสียบเส้นที่สามลงไป เฮาถือเส้นที่หนึ่งเป็นเส้นที่เฮาจะเดินไปทางหน้านั้น เส้นที่สองเส้นอยู่กลางเส้นที่สามเส้นอยู่สุดท้ายแล้วเฮาเริ่มต้นจากเส้นกลางก่อน เอาเส้นกลางไปความเส้นที่หนึ่งของตอกสานนั้น แล้วก็ไปยอสามขึ้นสามสานลงไป แล้วก็เอาเส้นหลังเส้นที่สามในสานเข้าไปยอสามลงสามแล้วมันก็จะไปเป็นเส้นกลางหันคือเก่า แล้วก็เอาเส้นกลางหัน ความเส้นที่หนึ่งแล้วก็ไปยอสามขึ้นสาม แบบนี้พี่น้องสานเข้าไป แล้วก็เอาเส้นอยู่ท้ายนี้มาสานเข้าไปกับ มันก็กลายเข้าไปเป็นเส้นกลางคือเก่าแล้วก็เฮ็ดแบบนั้นไปเรื่อยๆ การต่อตอก ในเมื่อตอกสานสุดแล้วก็เสียบลงไปในบ่อนที่มันสุดนั้นเฮาเบิ่งลายเก่าของเส้น ที่มันสุดนั้น เสียบลงไปแล้วก็สานต่อไป ໃນເມື່ອເຮົາຄິດວ່າສານສ່ຳນີ້ພໍດີແລ້ວ ເຮົາກໍມາຮຸບກົ້ນ ມາສານກົ້ນມັນ ສານກົ້ນມັນຈະເຮັດລັກສະນະນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບື້ອງຕົ້ນເຮົາກໍຮຸບກົ້ນມັນເຂົ້າແລ້ວມັດໄວ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາຫັກຕອກມັນ ບິດຕອກມັນພັບຄືນ ພັບຄືນຫຼັງ ພັບຄືນຫຼັງໝົດຄູ່ເສັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາເຊືອກມາມັດ ຫຼືວ່າຢາງມາມັດກົ້ນມັນໄວ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາສານແບບໄຜ່ກາວທຳມະດາ ສານແบບໄຜ່ກາວທຳມະດາ สานไป เฮ็ดเป็นจุกเป็นจุกไป จุกละห้าเส้น หรือว่าหกเส้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเนาะ เอาสานแบบไผ่กาวธรรมดา ไผ่กาวสองเส้นไป ไปธรรมดา แล้วเราก็เอาส้นตอกนั้นเน็บลงแบบนี้เนาะ เอาส้นตอกที่มันเหลือนั้น เน็บลงพับเข้าไปในก้นของไสนั้น เน็บเข้าไปแบบนี้ ตอนเราจะสานก้นมันเราต้องได้ฮุบก้นและเอาตอกมัดเชือกมัด มัดก้นมันไว้ซะก่อน ทำอิฐ แล้วเราก็มาหักตอกลงมาแบบนี้ หักบิดลง ตอกแต่ละเส้นหักบิดลง หักบิดลง หักบิดลง แล้วเราก็เอามือกำไว้เนาะ กำไว้แล้วก็เอาเชือกมามัด หรือว่ายางมามัด มัด มัดเขียนก้นมันไว้เนาะ มัดก้นมันแล้วเราก็อวยมาในนี้ แล้วเราก็เริ่มต้นสาน สานแบบไผ่กาวเกี่ยวเกี่ยวไปเนาะ สองเส้นไผ่กาว ไผ่กาวตอกไผ่สองเส้น เห็นลักษณะนี้พี่น้อง แล้วเราก็เอาส้นตอกแต่ละส้นนั้นเสียบเข้าไปสำเร็จแล้วเด้อ.